วันนี้ผมมาอยู่ที่โครงการบ้านเดี่ยวในย่านเอกมัยรามอินทรานะครับ ถ้าสังเกตจากบรรยากาศด้านหลังผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะพอเดาได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการอะไร เพราะว่าลักษณะของสไตล์การออกแบบบ้านไปจนถึงการเลือกใช้สีขาวทั้งโครงการแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มากทีเดียวนะครับ กับโครงการ VIVE เอกมัยรามอินทราจาก Land and House ครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยโยธินพัฒนา สาม นะครับ ซึ่งเป็นซอยที่สามารถเข้าได้จากทั้งถนนประเสริฐมนูกิจ หรือที่เรียกกันว่าถนนเกษตรนวมินทร์ กับอีกเส้นหนึ่งก็คือถนนประดิษฐ์มนูธรรม หรือที่เรียกกันว่าถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานั่นเองนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่อยู่ใกล้กับจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้าง Central Festival Eastville Community Mall อย่าง The Crystal ซี ดี ซี The Walk นะครับ แล้วก็บนถนนทั้งสองเส้นไม่ว่าจะเป็นถนนประเสริฐมนูกิจ แล้วก็ประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยจะมีร้านอาหาร แล้วก็ร้านแนวกินดื่มสังสรรค์ชื่อดังมากมายเลยครับ ลักษณะโครงการเป็นโครงการบ้านเดี่ยว สาม ชั้น อยู่บนที่ดินโครงการทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด ไร่นะครับ มีจำนวนบ้านพักอาศัยทั้งหมด สี่สิบแปด ยูนิตครับ สำหรับบ้านแบรนด์ VIVE เนี่ยนะครับจะเป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดของทาง Land and House ครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงสไตล์การออกแบบนะครับผมเปรียบเทียบกับบ้านระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านขึ้นไปของ Land and House อย่างลดาวันหรือนันทวันเนี่ยนะครับผมสไตล์บ้านเขาเนี่ยจะเป็นแนวสไตล์ยุโรปนะมีซุ้มประตูโค้ง มีบัวผนังอะไรต่างๆ ตกแต่งนะครับแต่สำหรับแบรนด์ VIVE เนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนสไตล์การออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยจะเน้นความเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์โมเดิร์นบวกกับความมินิมอลนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเรื่องของการใช้สีเลยนะครับคือสีเนี่ยจะเป็นสีขาวทั้งโครงการเลยนะครับซึ่งสีขาวเขาก็มองว่าเป็นสีตั้งต้นของทุกๆ สี แล้วเวลาเรามองเนี่ยจะมีความรู้สึกโปร่งแล้วก็เบาสบายก็เหมาะกับบรรยากาศของบ้านแบบนี้ โดยสีขาวเนี่ยนะครับเขาจะใช้มาตั้งแต่รั้วโครงการทางเข้าด้านหน้าคลับเฮาส์ไปจนถึงบ้านทุกหลังในโครงการเลยครับแต่จะดูแค่ภายนอกแบบนี้ก็คงไม่พอนะครับเราต้องดูไปถึงรายละเอียดการออกแบบภายในด้วยนะครับจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ก่อนจะไปดูบ้านกันนะครับผมอยากพาทุกคนมาแวะชมพื้นที่ส่วนกลางกันสักนิดนึงครับจากภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าโครงการนี้เขาเอาสายไฟลงดินทั้งหมดเลยนะครับทำให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีสายไฟมาเกะกะสายตานะครับและถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีอยู่เพียง สี่สิบแปด หลัง แต่เขาก็มีการจัดพื้นที่สวนแล้วก็คลับเฮาส์มาให้ด้วยครับอย่างคลับเฮาส์ของโครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับลักษณะเป็นอาคาร สอง ชั้น ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของล็อบบี้รับรองแขกครับส่วนชั้น สอง จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับที่สามารถมองออกไปเห็นวิวสวนรวมถึงบรรยากาศภายในโครงการด้วย แต่ไฮไลท์ของคลับเฮาส์ที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่คอร์ทที่อยู่ตรงกลางอาคารครับเขาจะมีการออกแบบเป็นผืนน้ำแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่มีใบแล้วก็รูปทรงสวยงามเอาไว้ต้นเดียวกลางผืนน้ำเลยนะครับเวลาเราเข้ามาภายในคลับเฮาส์เนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดที่ดึงดูดสายตาที่สุดแล้วครับซึ่งผมมองว่าเป็นการเน้นย้ำความโมเดิร์นและก็มินิมอลที่สื่อถึงเอกลักษณ์โครงการได้ดีทีเดียวครับ ส่วนบ้านโครงการนี้นะครับจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันครับ แบบแรกชื่อว่า วี หนึ่ง นะครับ อยู่บนที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเมด และ สาม ที่จอดรถครับ แบบ วี สอง อยู่บนที่ดินเริ่มต้น เก้าสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเมด และ สี่ ที่จอดรถครับ แบบ วี สาม บนที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย แปดร้อยหนึ่ง ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเมด และ สี่ ที่จอดรถครับ จะเห็นว่า facade ของบ้านโครงการนี้นะครับผมจะไม่ได้เป็นแค่ระแนงแนวตั้งสวยๆอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้รีโมทอันนี้ครับกดเปิดปิดระแนงเนี่ยปรับองศาได้นะครับ ซึ่งตำแหน่งของระแนงบ้านที่สามารถที่จะเปิดปิดได้เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น สอง กับชั้น สาม บริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนของระเบียงภายนอกที่ลูกบ้านสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้นะ วันไหนเราอยากให้บ้านเป็นส่วนตัวหน่อยเราก็กดปิดก็ได้ หรือว่าวันไหนเราอยากให้บ้านดูโปร่งๆมองเห็นวิวภายนอกได้แล้วก็เปิดก็ได้นะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับรายการ The Sneak เนี่ยเราเคยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูโครงการนี้กันมาแล้ว แล้วก็พาไปดูบ้านตัวอย่าง type ใหญ่สุดของโครงการ ดังนั้นวันนี้ครับ Think's Update ผมเลยอยากจะพามาดูบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็น type เริ่มต้นของโครงการนี้นะครับ ลักษณะก็คือเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับกับราคาเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า ล้านบาทครับ ที่ชั้นหนึ่งนะครับเขาจะออกแบบฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยให้มีความเชื่อมโยงกันนะตั้งแต่พื้นที่นั่งเล่นดูทีวีรับแขกตรงนี้นะครับก็จะเชื่อมโยงกับส่วนรับประทานอาหารมี pantry ครัวที่เป็นลักษณะของครัวฝรั่งติดติดกันตรงนู้นก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยซึ่งเป็นครัวปิดสามารถทำอาหารจริงจังได้เลยนะครับผมโดยบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะโปร่งทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าช่องแสงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นประตูหรือว่าหน้าต่างเนี่ยส่วนใหญ่จะสูงตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเพดานหมดเลยนะครับแล้วไฮไลท์จริงๆของที่ชั้นหนึ่งเนี่ยผมขอยกให้พื้นที่ตรงนี้ก็คือส่วนนั่งเล่นรับแขกนี่แหละเขาออกแบบพื้นที่ตรงนี้มาเป็น double volume ก็คือความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยจะสูงไปจนถึงชั้นสองเลยนะครับซึ่งนอกจากจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูโปร่งกว่าส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับยังเพิ่มความเชื่อมโยงกันระหว่างชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับผมฟังก์ชันที่ชั้นนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะครับสองห้องนอนจะอยู่ด้านหลังผมตรงนี้ ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งห้องนอนฝั่งด้านหน้าบ้านเนี่ยจะขนาดใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงนะครับความพิเศษคือจะได้พื้นที่ระเบียงภายนอกเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยตรงนี้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นอะไรได้เลยนะครับ ส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนของโถงบันไดที่ชั้นสองนะครับผมเมื่อกี้นี้ผมเดินออกจากลิฟต์มาใช่ไหมเนื่องจากบ้านโครงการเนี้ยเขาจะให้ลิฟต์มาทุก type เลยนะครับผมลักษณะลิฟต์เนี่ยจะเป็นลิฟต์ระบบสลิงสามารถที่จะรับน้ำหนักได้สูงสุด หก คน แล้วก็เชื่อมโยงตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นสามเลยนะส่วนบันไดเนี่ยจะอยู่ข้างๆลิฟต์ตรงนี้นะครับตำแหน่งเนี่ยก็คือจะอยู่ล้อมรอบคอลิฟต์นั่นเองครับ บันไดของบ้านหลังนี้เขาออกแบบมาให้เชื่อมโยงกับพื้นที่สีเขียวเล็กๆภายนอกด้วยนะครับ โดยทางโครงการเนี่ยเขาจะจัดสวนเอาไว้ให้เลยครับทำให้บรรยากาศของบันไดดูโปร่งขึ้นนะครับ เปิดรับแสงธรรมชาติได้ รวมถึงถ้าเราเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการหมุนเวียนและก็ถ่ายเทอากาศภายในบ้านด้วยครับ ที่ชั้น สาม นี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของห้อง Master Bedroom ทั้งชั้นเลยครับ พอเราเดินเข้าห้องมาเนี่ยนะครับซ้ายมือของผมตรงนี้จะเป็นส่วนของ Walk-in Closet ที่จะเชื่อมโยงกับห้องน้ำที่ภายในเนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำอยู่ด้วยนะครับผมพอเดินเข้ามาภายในห้องตรงนี้นะครับจะเห็นว่าขนาดห้องเนี่ยใหญ่มากนะครับผมแล้วก็จะมีช่องเปิดขนาดใหญ่ตามไปด้วยทั้งฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านเขาออกแบบมาเป็นประตูกระจกบานเลื่อนบานใหญ่แบบสองตอนแบบนี้นะครับผมโดยฝั่งด้านหน้าบ้านตรงนี้คุณผู้ชมจะมีตำแหน่งของระเบียงอยู่ด้วยนะครับผมขนาดของระเบียงก็ใหญ่เหมือนกันนะครับคือพื้นที่ระเบียงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเก้าอี้หรือโซฟาเนี่ยมานั่งเล่นภายนอกได้ และนอกจากนี้ครับโครงการเขาก็มีการติดตั้งอ่างจากุซซี่เอาไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมจะสังเกตว่าเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับห้อง Master Bedroom มากๆ เพราะว่าเป็นห้องของเจ้าของบ้านที่จะต้องมาอยู่นั่นเอง ดังนั้นพื้นที่ใช้สอยภายในก็ให้มาเยอะ แล้วก็พื้นที่ส่วนของระเบียงเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะยืดหยุ่นทำเป็นฟังก์ชันนั่งเล่น หรือจะปลูกต้นไม้อะไรได้หลากหลายเลย ซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเจ้าของบ้านสามารถที่จะมาแช่น้ำนั่งเล่นพักผ่อนได้อย่างเป็นส่วนตัวเลยครับ บ้านของโครงการนี้นะครับเวลาเราซื้อจริงๆเนี่ยเราจะได้เป็นบ้านเปล่าๆคือทางโครงการเขาจะไม่ได้จัดเฟอร์นิเจอร์มาให้นะแต่ว่าจะมีบางส่วนครับที่โครงการเขามีการ built-in แล้วก็จัดมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นวางรองเท้านะครับในส่วนของห้องรองเท้าฝั่งหน้าบ้านนะครับผมการบิวเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้ทั้งส่วนของ pantry และก็ครัวไทยครับถัดมาเป็นส่วนของ walk-in closet ครับสำหรับห้อง master bedroom นะครับและสำหรับบ้านของ Land and House นะครับเขาจะมีการใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Air Plus ครับซึ่งเป็นระบบที่ช่วยเรื่องของการหมุนเวียนอากาศภายในบ้านด้วยนะครับและนอกจากนี้ครับพื้นที่สวนโดยรอบบ้านเนี่ยนะครับทางโครงการเขาจะมีการออกแบบแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ให้เลยครับโดยภูมิสถาปัตย์ของทาง Land and House นั่นเองครับ สำหรับราคาเริ่มต้นของบ้านโครงการนี้นะครับจะอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านบาทครับถ้าใครสนใจอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถไปดูย้อนหลังในรายการ The Sneak ได้นะครับผมกับพี่ปั้นเนี่ยเคยพาคุณผู้ชมมาดูโครงการนี้แบบละเอียดกันไปแล้ว หรือว่าถ้าอยากอ่านบทความครับก็สามารถไปอ่านรีวิวเจาะลึกกันได้ที่เว็บไซต์ think of living dot com นะครับผมและกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหากันได้ใหม่กับ Think's Update ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ